ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลมีการออกเก้านโยบายสำคัญเพื่อพัฒนาภาคการเกษตรนะครับเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นการยกระดับคุณภาพอาหารไทยด้วยการนำเสนอวัตถุดิบที่มีมาตรฐานมีเอกลักษณ์ดึงดูดผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆเพราะต้องการสร้างความเข้มแข็งให้ภาคอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยให้เป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารโลกนะครับซึ่งนโยบายที่ว่าก็จะมีในเรื่องของการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรการจัดทำข้อมูลเกษตรกรแปลงเกษตรกรในระบบดิจิทัลนะครับแล้วก็มีการประกันพืชผลการส่งเสริมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินการบริหารจัดการน้ำการผลักดันสินค้าเกษตรมูลค่าสูงการส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรการเปลี่ยนแปลงสภาวะสิ่งแวดล้อมการทำงานและการวิจัยภายใต้กรอบความร่วมมือต่างๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้ให้เกษตรกรสามเท่าในสี่ปีหรือว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับโดยตอนนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ยังมีการเสนอร่างทำสัมมโนการเกษตรนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถมองเห็นถึงปัญหาและตัดสินใจพัฒนาอาชีพได้อย่างถูกต้องในอนาคตนะครับ